โอมสิทธิ์โอมทองสิทธิ์บไรทรงอาจสิทธิ์บไรประมาทคู่ เห็นหอยคู่สิทธิ์กลมกาบคู่อาบไตสิทธิ์บไรอาบเหนือ สิทธิ์นำพอก็นำคู่ สาธุ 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 ฝูงข้าทั้งหลายขอโอกาสอาราธนาลูกข้าเทพดาเจ้าทั้งหลาย ทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยายมราชพระเศรษฐปะพระมหาประธานเจ้าทั้งหลาย ทั้งสิบแปดพระคัมภีร์พระสังคีนีพระรีพังคะจงได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้มีใจใสศรัทธา มีมาลายางดอกไม้หอมห้วยเฮามาบูชา แห่งพระธรรมเจ้าทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ขอให้พระองค์ได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย พวงข้าทั้งหลายเหล่านี้ขอพึ่งคุณพระพุทธ ขอพึ่งคุณพระธรรมขอพึ่งคุณครูบาอาจารย์ พวงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าสาธุ สา ธุ สา ธุ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเกกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเค วิมาเน เยเประเท จะคาเมตลุนกหาเนเคหะวัตุมหิเขเต อุมาจยันตุเทวาสลทลวิสเมยขคันทพนาคา ติทันตาสันติเจยังมุนิวลวจนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสวนกโรอายัมภาทันตา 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 พวงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธขอบูชาคุณพระธรรม ขอให้พระธรรมจงได้โปรดเสด็จลงมาในยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีตาไฟ ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีนาลัย ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีนารอดจงได้เสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าติเยมัตนาง พุทธตึงตังธรรมะตึงตังสังฆะตึงตัง ขออัญเชิญพระอรหันตาเจ้าทั้งสิบแปดพระองค์ตาเจ้าจงได้โปรดเสด็จลงมา อาทรงแก่งสรยาน ในขอบฟ้าและแดนดิน อุอรหังพุทธนิมนต์ธรรมานิมนต์สังฆนิมนต์ นิมนต์นิมนต์นิมนต์พุทโธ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 โซโซโซโคโปปาลีเลเกโลลาโปเรยาตาเกโกโตราโยเทเทเทโรโปรายาตาเกโตตาวรโยชาเยกาตารายังกังกังเต เชโลลาชิควาลาลาเยตัวเจเลียวกวากากาโลลิยาโตเตสีโลวาวารายายาตเด เกโกปรโยสายาตากากาเยโยตาโครายะเชเกตุรายะตากาเอโตกาปรโยเยยะกะขังกรายาเตเจโกโครายันตันเตเกโกรายังปังกรายาอาสาเรยเกเสลีอะคักขคลายาเตเกโกกาปรโยสายะกังคังครายาตากาปาเรเตจิจลากังกังกรา เกโสราปะคารายังเกสารยาโตตาการาเคกกรายังกังกราโซสาปะคาคังโคโรสิยะกังกวงกุรายะยะกวะขควาซาลาลยาเต เกโกกัปปะโรโยเชลโลเลเลยะกคุคาลาลานิดากะคังตังกะคะเร เกโตคาปโรโยสายะกังกวงครายะอาคังกาเกโกอาราเยเกการายังปังกะครายาเจสาเรเอเตขครายาตังกา เกโกขปะเยยกังคังคาสายะวตากาปอเยชกงคงควาเยยวตาเค เอโตขปรยาเชกะคังคังรายเอสยะเอาตงคังปริ เอสเรยะคคารายังกังคารายเสยวะตังคังคงคาตาจิอัตาคาเคคาตารายะขคังคารายเอสยะโกโต เกโกกะโปโรยะตังคังคารายเสยะโกกงกรารายังปังคังคารายะเจชะอลานินเต เกโกการายังปังคารายเอสยะกะโคโคโรโยยะตังกา เอโทรายะโกโครายังปังคารายะเชยะวังโกโคโรยายะโยคารายังเกกิเตติจโกโตเรเจโกรายังปังคารายะเสยะกังเกสยะโกโตเตตะคาลาละยะจิจุโลโลลีนังกังกเตเสยะกตังการาโซซาปารายะเยเสยะกโตเสยะกกังกะหรายันเตเสยะกโตชิยะกังกังกลาเยเสยะตังโก โอ้ย บ่ได้เลือกหอนในพรรษาเนาะอืม
เป็นจังไดเนาะปู่
บ่ได้เลือกหอนในพรรษาก็ยังกวนเว้นเนาะ
โอ้ก็มาขอโชคขอลาภกับปู่แล้วเนาะ
เฮ้ยขวาไปยังก็ดอกกระเดียแท้สิบ่ได้อีกอยู่บ่ล่ะ
โอ้ก็ได้อยากได้อยู่หั่นแล้วเนาะ
สิเอาอีกซั่นบ่
เอาอีกซั่นแล้วปู่สร้างวัดได้แล้วเด้วัดเนาะ
โอ้ยก็บ่มีหม่องแล้วก็เฮ็ดไปใหม่ไปหน้าก็บ่แล้วล่ะเนาะ
ก็สิเฮ็ดหม่องนี้ให้มันแล้วก่อนแล้วสิค่อย
ก็สิเฮ็ดหม่องใหม่หม่องหน้าไปอีกเอาก็บ่ได้ว่ากันเฮ็ดในพุทธศาสนา
อันนี้เป็น ปู่ปู่ซื้อหยังเนาะให้มันกุมารเนาะ
เอตาโปรายะเชียลาโลอาตังคะไรจากะกังราบันเรสิเรียงกังกโตอดีหเตสลยะกุคารามบันเรกเตตารายังกังกเต เอ้ยบ่จักบ่ไล่ๆ
โอ้ปู่ฤาษีบ่ครับโอ้
กุมารบ่มาบ่ค่ะ
กุมารบ่มาเนาะมาปู่ฤาษีมาเนาะ
ดอก
โอ้
ฤาษี
บ่อยากให้มา
อืม
เด้อ
พิษขาดเนาะค่ะปู่ฤาษีมา
อืม
เดี๋ยวฮือสิให้อยู่กับบ่จักบ่ล่ะ
อืม
เออ
เอาก็
เอา
เอาให้โลดปู่ให้โลดโอ้ปู่ฤาษี
ก็สิอยากได้แต่น้ำเด็กน้อยเนาะ
อืมโอ้
คันน้ำเด็กน้อยจังซี่บ่ย่านผิดเนาะคันน้ำเด็กน้อยจะนึงยัดแต่ความผิดของเจ้าของ
เออ
ยันเขาปิดสแลบแก็บ
โอ้ย
เฮ้ย
เออ
ว่าถ้าย่ามจังซี่อยากได้แต่น้ำเด็กน้อย
โอ้ก็ว่าว่าเป็นปู่บ่อยู่นี่เนาะ
อัน ผู้เฒ่าก็สิว่าเอาติ
เอาเอาน้ำผู้เฒ่าเราค่อยเว้าบ่บ่ตัวบ่หยัง
น้ำผู้เฒ่ามันสิบ่ถือบ่กล้าบ่แกงซะบ่
โอ้ยเอาคักนี่แหละน้ำผู้เฒ่าเนี่ยจังขอ
เอโตปรเยสิยะตาหาราเยติจชิโลวะปาสายยโกโตสิยะกังราเยสิยะตาเต โกกาปารายังกังคาราเยสิจิกโตตังปรยะเตสิจิกตังการายตาสิจกาเอโตตาปโรยเยยกตังคาคารายังตังกาการเยสิยกโตเอโตตาปรโยสิยกกาสี สี
สีหยังล่ะปู่
อาโตตาโปรายังกังคาราเจโตตาไม่ออกมาสี
อืม
นะไม่ออกมาสีแต่ว่าผู้เฒ่ามากหก
ผู้เฒ่ามากคือหกเนาะบัดนี้ปู่
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าติ
อืมผู้เฒ่า
ผู้เฒ่ามาหกโอ้เข้าใจแล้วสัตว์เนาะ
ผู้เฒ่ามาหก
อืม
ไม่ออกมาสี
อืม เอา เอาคักๆลงไปยังล่ะปู่
โอ้ยก็จะบ่คักอยู่บ่
มันตัวหนึ่งมันบ่คักแหม
บ่คักจังได๋ผู้เฒ่าน่ะผู้เฒ่าสิไปว่าจังได๋บ่แม่นเด็กน้อยคันเด็กน้อยเขาค่อยว่าจังนึง
เอาที่เอาสันผู้เฒ่าแล้วซั่นเนาะ
ผู้เฒ่า
อัน
เอโตปรเยเสียยาวาสายาวาตาเกเชโชโลนิอาคาคาคาสายิอเตสังกราเยตา ไม่ออกอยากมาเฮ็ดบุญหลายนะอยากไม่ออกนะอยากมาเฮ็ดบุญสี่คน
อืม ไม่ออกโอ้ มาสี่คนบ่ปู่
ไม่ออกมาสี่คน
อืมอืม
นะแต่ว่าผู้เฒ่านี่มาหกเนาะ
นะ โอ้ผู้เฒ่ามาหก
ผู้เฒ่ามาหก
สี่เก้าหกเนาะปู่เนาะ
เฮ้ยมันก็สิบ่แม่นบ่
อืม โอ้คักคักบาดนี่
หึสิบ่แม่นซะบ่
อืม
กุมารบ่มา
หึ
อืม
ปู่มาให้เอง
หึ
เออปู่มาให้ปู่ฤาษีมาให้เองเด้อครับเด้อ
เนาะค่ะ ปู่ฤาษีเนาะ
เอา
เอาคัก
ค่ะ
เออ
บ่ปู่คักบ่
รบกวนในพรรษาก็สิให้ในพรรษาอยาก
เออ
สาธุค่ะ
เฮ็ดอยากสร้างอยากให้เฮ็ดให้สร้าง
สี่
ปู
นะ
ปูมาแต่ไสน้
แต่ว่าคนสีหลาย
อข้าน้อย
แต่ว่าคนคือสีหลายแท้ล่ะ
หืม คนหลาย
คนคือสีมาหลายแท้
โอ้หลายตัวแห่งดีปู่สิได้แล้วเร็วๆ
คนคือสีมาหลายแท้
อืม
นะ เอโตตาปะเสยะกะคังกะคะสะชิชะกะกังกังกรายะเยยะตาเจสลาลาเลเอเตโจกะกะกะสะชะกะกะกะคะคะลาเลยะตาคะกะคะสะชิชโกโกโลโลเลเลเลยังกังกังเตเกกะปรโยสิยายังกาเลลาเลลาเนเทเจเนเนยังกังกังโกโลโลเลเลเลยะสะสะชะกะไต บ้ากันถือตัวนี้อยากให้เฮ็ดอาสมให้ไม่นี่เว้ยยังไงกว่านี้แน่เนาะเดี๋ยวนี้
ห้วยขั้นคักก็แม่นล่ะปู่เฮ็ดแล้วปู่อืม
เฮ็ดอาสมให้งามๆกว่านี้นี่ดู
อืม ได้ปู่คันให้ออกตรงๆเด้ปู่เอ้ย
อันนี้เลยยุเปิดเผยไว้งามนั่งอยู่กับจักไผตัวไผรวยหลายหน้ารวยหลังโอื้ย
อ มอืม อืม
เฮ็ดให้ดีๆกว่านี้แน่
โอ้
อันนี้จักผู้ใดรวยหน้ารวยหลังอยู่โอ้
ม มันบ่มีหม้องแอมแม่นบ่ปู่สิแอมให้เนาะปู่เนาะอืม
ยเนาะ ก็พูดเลวเฮ็ดหลังคาให้ใหม่งามๆหน่อยแหม
ชื่อปูเลยบ่
สีส้มๆแดงๆพุ่น
ถามชื่อปู
เอา
เนาะ
อันปู่ฤาษีนี่ปู่ฤาษีอิหยังน้อเนาะ
อาปโรยเชยะคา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 สาชิโสโกโกโกละเลชะคะคาคาคาสะชะคะคาคังเจโชโชชะคะคาคาลาเลเจชะกโกโลโลยสันตันตันตันปรยเต เฮ้ยอยู่น้ำไห้น้ำหน้าบ่มันอยู่น้ำบ้าน ฮะ
อืมฤาษีหยังน้อนำไผนำหน้าบัดนี้น้อ
อยู่น้ำไห้น้ำหน้า อยู่น้ำไห้น้ำหน้า หลอดอยู่น้ำไห้น้ำหน้านี่ล่ะ
อ๋อ ฮู้แล้วซั่นฮู้แล้วฮู้แล้ว
เออ
อืม
ฮู้แล้ว
แม่นหยังน้อบัดเนาะ
เออผู้หูก็มี
ฤาษีนารอด
โอ
ท่านนี่หูแล้วเนาะ
้
โอ้
อืม
อย่าให้บอกคักไรเท่าเว้ย
โอ้ปู่ เป็นจังไดน้อข้าน้อย
อืม อืม
อยากเฮ็ดอยากสร้างไปเสกจิไปน้ำว่า
อืม
โอ้
<laughs> อยากเฮ็ดอยากสร้างของเจ้าของคือกันละเว้ยว่าซั่นว่าเออ
โอ้ยปู่ เออเอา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 บัดเนี่ย
อ่าอยู่วัดข้าน้อยสิสร้างได้บ่ปู่
อืม ได้ นะ
อืม
ได้
อืมได้ได้เบิดบ่ปู่
ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อ
อืมอืม
นะ แต่ว่าหลายแล้วค่ะกระทนเอาแน่เขาก็ว่าให้แน่ของธรรมดาเนาะ
ปาดฤาษีทอง อืม
อ๋อ
ธรรมดาโอ้ยคือหลายแท้เนาะถ้างามถึงมากว่าหลายกับบ่บ่ขาดตัวละ
อืม
ก็ได้ของเพิ่นอยู่ตัวละเพราะว่ามันหลายคนหลายปาก
อืม แม่น อืมอ่ะ
หลายแนวอื่นหลายนั่นโอ้ยบ่อยากเว้าดอกมันบ่ดีเนาะ
อืม อืม
อ่าอยู่น้ำลูกนี่แม่นปู่บ่
บ่บ่สุภาพ เอโตตาปารเยเสชะกะคังคังคารเยเสยกะตังคาหาสะชิโชโกลายะกะหาสะคะคะเตทะชะกะคะเด ปฏิบัติขึ้นกว่านั้นนะจะมีผู้เข้ามาหาเด้อ
โอ้ อ๋อ
ปฏิบัติให้ดีกว่านั้นอีกสักหน่อยนะครับการปฏิบัติหน่อยเด้อผู้ค่ะนะ
อ๋อสาธุสาธุ
บ่มีคอยมีเวลาปฏิบัติพอประมาณนะ
สาธุ
อย่ารับสลับแก็บดูหลายปฏิบัติอีกนะ
<laughs>
ถ้าปฏิบัติขึ้นจะดีก็นั่น
อ๋อสาธุ
ช่วงนี้ซ้ำเห็นเห็นพ่อเครื่องเครื่องกลางๆเห็นเลื่อนๆล่างๆยังบ่ทันได้ชัดเจน
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เด้อ ก็แล้วแต่ซุงดอกหาลังเทือกับปีเขาก็ว่าดีคันบ่ปีเขาก็ตีแน่เด้
อืม อืม อ๋อ
โอ
ออดเอา
้สาธุสาธุเอาย้ำให้แน่ปูมันตัวใดก็ละลืม
นะ ก็ เอโตภาสาชิตากะคังคังคาสาจิโยโตชิจักกะเตก็ยังว่าไม่ออกมาสี
อืม
ผู้เฒ่ามาหก
โอ้ผู้เฒ่ามาหก
เก้าสี่หก
โอ้
หกเก้าสี่
อืม
สี่หกเก้าโอ
อืม้ โอ
ยเนาะอย่าให้เว้าหลายหลาย
้ เออเอาเอาสี่เก้าหกครับเนาะ
กุมารไม่มาบอกกู
อย่าให้เว้าหลายหลาย
อืม
ไอ้ขันกุมารมากก็ที่อยากได้อีกอย่างหนึ่งที่หัน
เออ
เนี่ย
เอ้ยกุมารมาอยากให้สองตัวแต่ว่าเสียวเนื้อเนื้อว่าไปอีกตัว
อืม เนี่ย <laughs> แมนแมนเอา
อืม
อืมอ่ะอ่ะ
เอา เอ้ยขันกุมารมาว่าสิอยากได้เด็ดเด็ด
สาธุสาธุปู่เอ้ย
อันเดียวกัน
สองตัว
เออ ครับ
ว่าอีก
อืม
นะ
เออเผื่อกุมารมาเนาะ
เอา เอสายจิคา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 สายจิยอตอขอกาลาลายชิอากกะกะคาปาชิกะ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 ลายจะชิกะกะโตทะเดดะกะปะกะรายะจะจะกะเตเกกะรายะจะจะกะกะปะรายะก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 ะสายจิโจกะปะรายะจะกะกะกะรายะตะกะกะกะปะรายะเกกะรายะจะจะกะลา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 กะกะกะหกเกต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 
เอาเขียนให้แม่ หนังสือบ่งาม
อืม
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 หกเกต
อืม
หกเจ็ด
อืม
หกเกต
แมนบ่คักบ่ล่ะปู่
อันนี้กุมารครับ
หกเกต
เออเอากุมารที่นี่โอ้ลืมลืม
อืม
เอโตวารายะกะกะกะริโซยะกะกะกะระบะระกะกะรายะตะหกเกตตัวเดียว
กุมาร โอ
อื้ ม
หกเจ็ดตัวเดียวเลย
หกเกตตัวเดียว
อืม กุมารคำแสนหกเจ็ดนะครับเด้อ
เอโตวารายะสาสายะกะกะรายะเชยะกะติสุรายะปะรายะกะกะกะรายะตะเอเชยะกะกะปะรายะตะเกกะรายะเชยะกะกะเชยะกะปะรายะตะกะกะกะรายะตะกะ
อืม อืม
มา เอาเอ็มสิบหกมาให้แน่เด้อ
โอ้
อืม
เด้อพ่อตาเด้อพ่อตาเอ็มสิบหกมาให้แน่เด้อพ่อตา
โอ้เอาอย่างที่หกบ่เอาได้ได้เออ
บ่เอายังไรดอกเอาเอ็มสิบหกชื่อๆเอาแต่เอ็มสิบหกนะเอาแต่
โอ้เอาเอาสี่เอ็มสิบหกมาให้เนาะ
โอ้ย
เอ็มสิบหกมาให้
เออเออ
เสี่ยวไปยิ่งหยังเนาะ
ไว้เอามาไว้ป้องกันตัวตัว
ว่า
ยังมังขึ้นผู้อยากมาล่องกะไร
โอ้ โอ้โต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 ปาน
อ๋อ
ผู้อยากมาล่องกะไรขอเอ็มสิบหกนะ
นั้นจีอืม อืม อืม
อ
อืม
ขอเอ็มสิบหกนะพ่อตาเด้อคัน
ืม
โอ้ได้ได้ได้เออเออ
ได้หกเจ็ดนี่เอาเอ็มสิบหกมาให้เด้อ
เอาเสี่ยวเอ็มสิบหกมาให้บาทนี่
เอาเอ็มสิบหกมาให้ลูกเด้อพ่อตาเด้อ
อืม เอาได้ตกลงเลยรับปาก
คันได้หกเจ็ดได้หกเจ็ดนี่ได้เด้อพ่อตาหกเจ็ดหกเจ็ด
อืม อืม
หกเจ็ดได้หกเจ็ดมาแล้วอย่าลืมเอ็มสิบหกมาให้ลูกเด้อ
โอ้เอาได้เอาเอาตกลงแล้วรับปากแล้วรับปากแล้ว
ลูกเอาเท่านั้นลูกเอาเท่านั้นแล้วอื่นแล้วแต่จะให้บ่ให้กระซังบ่ได้บังคับบ่ได้ขอร้อง
อืม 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 อื มเอา
เอาหกเจ็ดตัวเดียวดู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 ให้ลูกดู
อืม
เอาดูดูให้ลูกดูหกเจ็ดหกเจ็ดนี่
เออโดดๆได้เนาะโอ้โหเอา
เอาหกเจ็ดตัวเดียวนี่นะหกเจ็ดบ่ต้องกลับมันนี่นะ
อืม อืมเอา
หกเจ็ดตัวเดียวนี่
เอาเอาสาธุสาธุกุมารเอาอืม
แต่ว่าอย่าลืมอย่าลืม เอ็ม สิบหกให้ลูกเด้
โอ้
อ
อย่าลืมเอาบ่ลืมดอกบ่ลืมดอก
อย่าลืมเอ็ม สิบหก
อืมอืม
เอาหกเจ็ดตัวเดียวนี่แต่ว่าอย่าลืม เอ็ม สิบหกมาให้นี่
โอ้โอ้เอาบ่ลืมบ่ลืมจำได้แล้วบัดนี้จำได้แล้วจำได้แล้ว
เอ็มสิบหกมาให้นี่ เอามีตัวนั้นเด้อบ่ตาเด้ออย่าลืมเด้อ
สาธุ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 
แนวอื่นเอาแต่จะให้บ่ให้กระช่าง
สาธุ
เนาะ
อืม
ให้กระช่างเว้ยสิมีโชคอีกตัวพ่อตานะ
โอ้ตีตีเอาเอา
สิมีโชคอีก
โอ้สาธุสาธุเอาติ
ไว้ช่วงนี้กำลังได้เอารถเอารถเอารถแห้งเนี่ยก็ได้เศร้าเอาเศร้าเอารถเนาะ
เออติ เออเอาสาธุสิให้อ่าอ่าเอาพ่อตาสิให้
เศร้าเอาเศร้าเอารถช่วงนี้กำลังสิได้
อืม
แต่ว่าอย่าลืม เอ็ม สิบหกให้ลูกเด้อ เอ็ม สิบหก เอากระบอกเดียวนึงดอก เอ็ม สิบหกก็ได้บ่หลายดอกยันที่เสียหลายหลาย ยันที่เสียหลายไว้แล้ว
เออ
เฮ้ยเอาหลายชะเนาะเอาหลายชะเนาะบุญแล้วบุญว่าเฮ้ยบุญขึ้นยากที่เสียหลาย
เออ เออเอาอืม
เอากระบอกเดียวนึงดอกว่าตา
เออเอาเอาได้ได้สิซื้อมาให้เด้ออืม
เอาเอ็มสิบหกกระบอกเดียว แต่ว่าอย่าลืมหกเกียรของลูกเด้อ
เนี่ยบ่ลืมบ่ลืมบ่ลืม
หกเกียรหกเกียรหกเกียร
อืม
หกเกียรแต่ว่าเอาเอ็มสิบหกกระบอกนึง
อืม
เฮ้ย บัดนี้แหละบัดคนที่ได้เสียเอ็มสิบหกไม่ลูก ที่ได้เอ็มสิบหกโกโก้เลยเว้ย
เออ เออ
เอามีตัวนั้นเด้อมีให้ตัวนั้นละจังไม่พอตาสิให้
เอา โอ้สาธุสาธุ
เฮ้ยจังไม่ปูให้จังไม่ปูให้บ่เอาเอาเท่านี้เด้อ
เออเอาเอาสาธุสาธุ
เอาเอาเท่านี้เอาเท่านี้ ไอตัวปริยะกะกะสิจิจกะปริยะสิจกะกะกิจกะเรปริยะตัวใจนั่นนั่นไปกิจกะตาไป
อืม
อืม
อืม นี่คือชาวกลางว่าปะนี่
ใหญ่
อืม
เป็นไปแล้ว ค่ะเอ้า
โอ้อืม
ไปแล้วค่ะ
ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
อืม
โอ้ย ไลฟ์สด เนาะ หามปานใดยังบ่ฟัง
อืม
ค่ะนี่คือเด็กมากขึ้นมาสององค์ ปู่ฤาษีกับกุมารคำแสนนะคะ